รีวิวเครื่องเล่นเทปนะครับ แล้วก็วิทยุนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น docking docking นะครับ ก็คือสามารถใช้เป็นเครื่องเล่นเทปพกพาได้นะ ก็คือตัวนี้นะฮะ เป็นยี่ห้อ National นะครับ National Model RX-F80 นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเทปพกพาได้วิทยุนะครับ เทปและวิทยุพกพานะฮะ ซึ่งด้านหน้าของเขาเนี่ยนะครับ จะมีช่องใส่ถ่านซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะสำหรับเทปพกพา ใช้ถ่าน สอง เอ สอง ก้อนนะครับ ทางถ่านสะอาดเอี่ยมเครื่องสภาพสวยเลยนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็สามารถใช้เวลาเราเอาไปใช้ข้างนอกเสร็จปุ๊บนะฮะ เราจะกลับบ้าน กลับบ้านเราอยากฟังเราก็มาใช้ตัวนี้เป็น docking ได้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะลองจาก docking ตัวเครื่องนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวจะ test จากตัวพกพาก่อนโดยการใช้ถ่านนะครับ นะฮะ ตัวนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีลำโพงในตัวนะครับ ต้องมีหูฟัง เราต้องเสียบหูฟังนะครับ ซึ่งเป็นระบบสตูดิโอนะครับ อันนี้ผมเสียบหูฟังกับเครื่องนี้นะฮะ ระบบวิทยุเลื่อนมาด้านขวานะครับ ฟังก์ชันก็จะมีขออนุญาตซูมนะ ก็จะมี เอฟ เอ็ม Studio Mono นะฮะ อันนี้ Studio นะครับ อันนี้ High Low ก็คือระดับเสียง เอ เอ็ม นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะฮะ หน้าปัด ฝั่งนี้ก็จะมี volume ให้ แล้วก็ balance นะครับ นะฮะ volume ถ้าเลื่อนลงล่างสุดนี่นะครับ จะเป็นเลื่อนลงบนสุดนี่จะเป็นปิด ปิดเสียงนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องไมค์นะฮะ อันนี้ฟังก์ชันนี้เป็นแล้วก็รองรับเทปเมทัลเลยนะครับ รองรับเทปเมทัลนะครับ อันนี้ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ ทดสอบ เอ เอ็ม สถานะไฟนะปัดติดครบนะ นะฮะ เวลาติด เวลาเจอคลื่นมันจะติดไฟนะครับ
เสียบแล้วก็
แล้วก็ถ้าเลื่อนมาด้านซ้ายก็จะเป็น เอฟ เอ็ม
แล้วกับหลักสูตร เอ็ม คอท ซี อี โอ
จูนคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ จูนคลื่น มีช่องไมค์เลย เครื่องสวยมากนะตรงนี้เป็นอลลอยหมดเลย
ที่คอยช่วยเหลือดูแลธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะมาเป็นเวลานานหลายสิบปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่วยค้ำประกันให้บรรดาธุรกิจเอสเอ็มอีเนี่ยนะคะ
นะสามารถอัดจากวิทยุลงเทปได้ อัดจาก อุปกรณ์ภายนอกผ่านช่องไมค์เนี่ยลงเทปได้จะ test ให้ดูขั้นตอนต่อไป
มากมายนะคะ
อันนี้สำหรับเป็นพกพานะครับ
เยอะ นะเป็นล้านล้านรายนะคะ
ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมถอดออกจากตัวหูฟังนะครับ
มาจาก
แล้วเราจะเอาตัวนี้ไปนะครับ เสียบกับ docking นะฮะ เดี๋ยวรีวิวยาวหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะฟังเสียงให้กอไปด้านหน้าเลยนะครับ เป็นระบบสตูดิโอนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีช่องหูฟังแล้วก็ exit phone นะครับ ก็คือต่อภายนอก ด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็จะมีช่องเสียบไฟ ดี ซี ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะ หัวกลมนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ ดี ซี ด้วยนะครับ เก้า โวลต์ลบในนะฮะ แล้วก็มี Line out เป็น อาร์ ซี เอ ด้วยนะครับ น่าใช้งานได้หมดนะตัวนี้นะครับ ส่วนถ่านผมไม่ได้ลองให้นะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด หก ก้อนนะครับ ถ่านเบอร์ สี่ หกก้อนนะครับล้างถ่านสะอาดนะฮะน่าใช้งานได้ปกติ Made in Japan นะครับ ตัวนี้สีก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับ ตัวเครื่องสภาพสวย ตัวนี้เป็น docking นะครับ ก็คือเป็นตัวรับเสียง นะฮะ ซึ่งถ้าไม่มีตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่สามารถเปิดวิทยุหรือเทปได้ เวลาเราจะใช้เราก็ดันลงตรงนี้ มันจะมี มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ จะมีแง่งเหล็กตรงนี้นะครับ ดันลงอย่างนี้ปุ๊บนะฮะ ตรงนี้ตอนนี้มัน เราใช้แบตอยู่นะฮะ สถานะแบตนะครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊ก กับสายไฟที่แถมให้ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ แล้วก็ดันเข้ากึกหนึ่งนะฮะนี่ฮะ มันจะดับนะฮะ สถานะแบตจะดับ แล้วก็มาเปิด power ตรงนี้นะครับ ถึงจะติดนะครับ นะฮะ ตอนนี้อยู่ฟังก์ชันวิทยุนะครับ เปิด หมุน power ปุ๊บไฟจะติดนะฮะ
กระทรวงคลังเองก็
นี่ฮะ
โครงการค้ำประกันสินเชื่อ
แล้วก็เปิด Ambulance ตรงนี้ด้วยนะครับ
ที่ทางคุณโอเรียกว่า พี จีเอสสิบเอ็ดนี่แหละครับ
ถ้า Ambulance ตัวนี้จะเป็น mono
เราใช้ชื่อ
ค่ะ
ถ้าเปิดตัวนี้จะเป็นสเตอริโอนะครับ
ว่า บสยเอส บี ยั่งยืน
ส่วนถ้าจะเอา
อืม
ก็พอดีเลย
เครื่องเล่นเทปตัวนี้ออกก็กดตรงนี้นะฮะ release นะฮะ ปุ๊บมันก็จะเด้งออก เราก็ดันออกนะฮะ มันก็จะอยู่ในสถานะที่เป็นแบต ถ้าเรามีแบตอย่างนี้ ถ้าไม่มีแบตแล้วก็ นี่ฮะ เสียบไฟปุ๊บสถานะแบต แบตมันก็ดับนะฮะ แล้วก็มาเปิดที่เครื่องนี้
นะคะ เลขดีเลย
ดีครับ
ค่ะ
ก็ก็ในในตัวของบสยเองนะครับ เนี่ย เราเองเป็น เอส เอ็ม อี Gateway นะครับแล้วก็
อันนี้ที่เปิดจากตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่สามารถเปิดวิทยุได้นะ
เราเองดูแลกลไกการค้ำประกันสินเชื่อ ก็คือยึดโยงระหว่างผู้ประกอบผู้ประกอบการ
balance ใช้ได้นะฮะจะมี balance มีโทน
เอส เอ็ม อีเองเนี่ยที่ขาดหลักประกัน
มีเบสนะครับปรับได้หมดเลยนะ
และต้องการสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินนะครับ
ปรับได้หมดนะครับ
ดังนั้นสามสิบสาม ปีที่ผ่านมาเองเนี่ย ทางรัฐบาลและก็ทางกระทรวงคลังเองก็มอบหมายภารกิจนี้ครับให้บสยเป็น
ขออนุญาตลด volume ตัวนี้ลงหน่อยนึงนะครับ ให้ volume อยู่ประมาณกลางนะ ถ้าใช้กับ docking นะครับ เพราะว่าเสียงมันจะดังเกินนะ ถ้าถ้าเปิดสุดนะครับ เบสมันจะแน่นเกินนะฮะ
เยอะอีกต่อไปนะคะทีนี้ในในรุ่น
อันนี้ balance ซ้ายขวา
พี จี เอส สิบเอ็ด
นะ
เนี่ยนะคะบสย
ซ้ายขวาได้
เอส ซี บี ยั่งยืนเนี่ย
ซึ่ง balance จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ
มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างล่ะคะ
เรากด amp balance ตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ใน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 โครงการ พี จี เอส สิบเอ็ด เนี่ย
นี่วิทยุ เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะอัดจากวิทยุลงเทป
บสยเอส บียั่งยืนเนี่ย เป็นการ เรียกว่าเป็นมาตรการหรือเป็นโครงการที่รัฐบาลเนี่ย
ใส่ม้วนเข้าไปนะครับซึ่งเล่นแบบเปิดฝาอย่างนี้ก็ได้หรือว่าปิดฝาอย่างนี้ก็ได้
ออกมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับที่กรอบห้าหมื่นล้านนะครับ
กด record นะครับ นะครับ
ก็ต้องเรียนทางคุณโอกับทางคุณผู้ฟังว่า เป็นการเรียกว่าช่วยหลักๆก็เป็นสี่กลุ่ม
ซึ่งก็คือพวกวิทยุและเทปอะจะมาอยู่ในตัวพกพานี้หมด
นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด
ไอ้ตัวนี้เป็น docking ก็คือเป็นตัวขยายเฉยๆนะครับ
นะครับ แต่ยังไม่ได้ดีนะนะครับ
นะครับ
ส่วนของผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดเองเนี่ยบสยเองในช่วงตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันก็เลื่อนตรงนี้
จนถึงปัจจุบัน
เลื่อนมาเทปกอขวา กอซ้ายกอขวาได้หมดนะครับ
ก็ต้องเรียนทางคุณโอกับทางคุณผู้ฟังว่า
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับอันนี้เปิดเทปแล้วนะครับ
เป็นการเรียกว่าช่วยหลักๆก็เป็นสี่กลุ่ม
นะครับ ตัวเครื่องสวยนะครับ
นะครับ
สวย
กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด นะครับแต่ยังฟื้นตัวได้ไม่ดีนักนะครับส่วนของผู้ได้รับผล
อ่า ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เครื่องจะมีเสียงฮัมหน่อย เพราะว่าระบบมันเป็นระบบเก่ามากนะครับ ใส่ม้วนเข้าไป เรื่องต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้านะครับ ผ่านช่องไมค์ เดี๋ยว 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 ขออนุญาต test อีกรอบนึง ในการอัดนะฮะ มันรองรับการอัดนะครับ ต้องกด play บวก record นะ มันถึงจะดังนะครับ อันนี้ผมเปิดจาก Walkman เครื่องนี้นะ นะฮะ ถ้าไม่เปิด ถ้าไม่เปิด อ่า กด record มันก็จะไม่ดังนะฮะ กด record ปุ๊บเสียงมันถึงจะเข้านะ นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ เสียบในโหมดไมค์ โทษที กด record เนี่ย เสียงมันจะเข้าดังหน่อย เพราะมันเป็นช่องไมค์นะครับ อันนี้ต่อเข้าช่องไมค์นี้นะครับ นี่คือการต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้า เสียงมันจะแตกๆอย่างนี้หน่อยนะ นะครับ เพราะว่าเสียงฝั่งนี้จะเข้าไปเยอะ เพราะมันเป็นระบบไมค์นะ กด stop ปุ๊บเสียงมันจะตัด เดี๋ยวลองฟังดูนะ ที่อัดเมื่อกี้นะ นี่ฮะ ที่อัดเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมถอดแล้วนะครับ ระบบอัดใช้งานได้นะฮะ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าอัดที่ช่องไมค์นี้ได้นะครับ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะ เอาประมาณนี้ ลองฟังเสียงเพลงดูนะครับ พอซ้ายก็ขวาได้หมดนะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือเลขเคาน์เตอร์ไม่เดินแค่นั้นเองนะครับ
しい帰らぬパパが小さくともこの幸せ
balance ซ้ายขวาได้หมด เบสทุกอย่างปรับได้หมดนะครับ โทนปรับได้หมดนะฮะ
私はパパお嫁に行くの。
อันนี้เสียงเป็นที่ม้วนเทปนะ เสียงสะดุดนะฮะ ไม่ได้เป็นที่เครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นโมโน จะดังข้างเดียว balance imbalance เนี่ยจะดังสองข้างนะครับ ระบบ line out ทุกอย่างไม่ได้ลองให้นะฮะ แต่น่าใช้ได้ปกตินะฮะ เพราะว่าเครื่องมันเดิมๆเลย ตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ
夕焼け雲よ、私は行きたいふるさとへ。
幼い。
จะมีเสียงฮัมหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นระบบอ่าอ่า reject ภายนอกนะครับ เป็นระบบ talk ข้างนอกนะครับ ซึ่งมีตัวเนี่ยฮะมันจะมีตัวที่สำหรับ sync กันนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลังเครื่องก็จะประมาณนี้นะ มีตัว sync ตัวเข็มปิดนะครับฮะสำหรับจะพกพาก็ดึงออก จะใช้ก็ดันเข้า ดันเข้านะครับ จะมีร่องของมันดันกึบเข้าไปนะครับ ใช้ฟังวิทยุได้ปกติ
ปัจจุบันเองเนี่ยซึ่งในพอร์ตของเราเองเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราปิดพอร์ตค้ำประกันเนี่ยไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านเองเนี่ย
นะครับประมาณนี้นะครับ
ในนั้นเอง
ปิดเครื่องก็ฟังก์ชันเทปตรงนี้นะ ปิด docking ก็กดปุ่ม power ลงนะครับนะฮะสำหรับช่องใส่ถ่านก็ตามที่บอกอยู่ตรงนี้นะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ พกพาได้แล้วก็ใช้ที่บ้านได้นะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ